บทที่ยี่สิบ ดีกันเถอะ หลังจากวันนั้น คุณตรีก็มึนตึงกับผมอย่างเห็นได้ชัด แผนที่ผมกับเขาวางไว้ว่าจะช่วยกันรักษานาราเหลือเพียงแค่ผมที่จัดการไปเองคนเดียว โดยไม่มีเขาอยู่ร่วมแผนฟื้นฟูตามที่เราพูดกัน นาราอาการดีขึ้นตามลำดับ ผมค้นพบว่านารามีพรสวรรค์ด้านดนตรีอย่างหาตัวจับยากจนอยากส่งเสริม หากเธอชอบและอยากไปต่อทางด้านนี้ แต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างนั้น คุณตรีกลับมาบ้านหลังจากหายไปเกือบอาทิตย์ เราเจอหน้ากันก็ทักทายกันตามปกติ แต่เขาดูไม่ค่อยสนใจจนผมต้องเดินตามถามไถ่ คุณตรีหายไปหลายวันเลยนะฮะ งานยุ่งน่ะ กินอะไรหรือยังฮะ ผมทำให้ไหม ไม่ต้อง แล้วไม่หิวเหรอฮะ ผมตามถามเขาด้วยความเป็นห่วง คุณตรีชะงัก แต่ก็ดูไม่ใส่ใจผมเหมือนเดิม เขาชะเง้อมองข้ามหัวผมไปที่หน้าประตู จนผมได้แต่งัน เขายังโกรธผมอยู่สินะ ผมรู้ตัวดีเมื่อความเงียบงันเข้าปกคลุม ไม่นานคุณตรีก็เผยรอยยิ้มอ่อนๆ แต่ไม่ใช่ให้สำหรับผม เข้ามาสิพิมมี่ ผมหันขวับไปตามทิศทางที่สายตาของเขามองอยู่ จึงพบสาวสวยสูงยาวเข่าดี ราวกับนางแบบเดินเข้ามา ทีท่ากล้าๆกลัวๆ คุณตรีเข้าไปหา แล้วโอบไหล่เธอ ผมรู้สึกใจหายวาบเมื่อเห็นถึงความสนิทสนมของทั้งสองคน คีนี่พิมมี่ คุณตรีแนะนำเธอกับผม แล้วแนะนำผมกับเธอ ส่วนนี่คี เป็นครูสอนดนตรีนารา ไฮคี สวัสดีฮะ พิมมี่โบกมือทักทาย ในขณะที่ผมยกมือไหว้ เพราะดูว่าเธอน่าจะแก่กว่าผมเล็กน้อย พิมมี่หน้าตาสวยเฉี่ยว เหมือนนางแบบนิตยสารหรูๆ หุ่นก็ดี ความสูงน้อยกว่าคุณตรีนิดนึง ผิวของเธอขาวจัด ถึงจะมีตกกระบ้าง แต่ก็จัดว่าสวยไม่ธรรมดา แถมชุดที่เธอใส่ ก็ทั้งสั้นและรัดรูปสวยเก๋มากๆจนผมตะลึง ผมยิ้มให้เธอ เธอก็ยิ้มให้ผมอย่างเป็นมิตร คุณตรีโอบเธอแล้วกระซิบอะไรกันเสียงเบา ผมพยายามเงี่ยหูฟังแล้วแต่ไม่ได้ยิน คุณตรีหันมาทางผมแล้วถาม นาราล่ะ น้องนอนแล้วฮะ จิ๋วกลับแล้วเหรอ ฮะ งั้นคีช่วยหาน้ำให้พิมมี่ และเอาไปให้ที่ห้องนาราหน่อยสิ ฉันจะไปดูนาราสักหน่อย ฮะ ผมรับคำเสียงเบาหวิว มองสองคนเดินตามกันขึ้นบันไดไป ผมรู้สึกเหมือนตัวเองล่องลอยเป็นอากาศ ไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น เพราะเขาสองคนช่างเหมาะสมกัน หนุ่มก็หล่อ สาวก็สวย จนผมก้มมองตัวเองแล้วได้แต่ปลงๆ คุณตรีคงคิดได้แล้ว ว่าที่จริงแล้วอะไรที่จะเข้ามาเติมเต็ม และอะไรคือความเหมาะสม ผมยกถาดน้ำผลไม้กับขนมปัง ก้าวขึ้นบันไดไปอย่างเงียบๆ ไม่อยากขัดจังหวะ แต่ก็อยากรู้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน ว่าคืบหน้ากันไปขนาดไหนแล้ว จะเท่ากับผม ที่มีสถานะเป็นคู่นอนของคุณตรีหรือไม่ ผมแง้มประตูห้องนาราเบาๆ แล้วก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงสะอื้นดังเล็ดลอดออกมา ผมวางถาดไว้ด้านนอก จะออกไปไม่อยากละลาบละล้วง แต่คำพูดของคุณตรีทำให้ผมชะงักแทบก้าวขาไม่ออก นารา พ่อพาแม่มาหาแล้วลูก แม่เหรอ ผมแทบช็อก พิมมี่เป็นแม่ของนาราเหรอ งั้นเท่ากับว่าคุณตรีกับพิมมี่เป็นสามีภรรยากันนะสิ แล้วผมล่ะ ผมเป็นอะไรกับคุณตรี ผมน้ำตารื้น นึกอยากไปให้พ้นจากสถานการณ์อึดอัด ไม่อยากเห็นภาพบาดตาของพ่อแม่ลูกที่ไม่มีผมเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเลย ทั้งที่แค่ฝันผมก็ยังไม่เคยเห็นภาพครอบครัวระหว่างผมคุณตรีและน้องนารา ไม่มีเลยจริงๆ ผมรู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกเหมือนเป็นคนนอก เป็นคนที่ไม่ใช่อะไรเลย แล้วยังเป็นได้แค่กาฝากในชีวิตคุณตรี เจ็บปวด ผมเฟลจนไม่อยากพบไม่อยากได้ยินเสียงแห่งความสุข หรือความเศร้าจากสามพ่อแม่ลูกนั่นอีก แต่ผมก็อยากรู้จริงๆว่าระหว่างพวกเขาความสัมพันธ์คืบหน้าไปถึงไหนกันแล้ว ผมก็อดใจไม่ไหวได้แต่แอบฟังเพื่อจะได้จัดการกับตัวเองถูก ไฮ ได้เจอกันแล้วนะจ๊ะนารา คุณแม่มาหานาราแล้วเหรอคะ เด็กหญิงย้อนถามเสียงงัวเงีย ใช่จ้ะ นี่แม่เอง แม่คิดหนู แม่คิดถึงหนูมากเลยนะจ๊ะ คุณแม่ขา นาราดีใจไหมที่ได้เจอแม่ พิมมี่เสียงอ่อนโยนจนผมสัมผัสได้ถึงสายสัมพันธ์ที่อ่อนโยนระหว่างผู้หญิงด้วยกัน ดีจัง ผมควรจะดีใจที่คุณตรีหาแม่ให้นาราได้อย่างที่เธอเคยอยากได้แล้ว ผมควรจะดีใจ ผมต้องดีใจสิ แต่น้ำตาที่กำลังไหลจนรู้สึกอุ่นบนแก้มกลับหยดลงมาไม่หยุด พิมมี่นั่งข้างเตียงในขณะที่นาราโผเข้ากอดเธอแน่น ผมตะลึง มือเท้าอ่อนแรง ในที่สุดคุณตรีก็หาคนที่จะมาเป็นแม่ของลูกเขาเจอแล้ว พวกเขาคงจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว ส่วนผมคงต้องไปฝรั่งเศสอย่างที่ใจฝัน ไปจากที่นี่เถอะคี ผมบอกตัวเองพลางปาดน้ำตาที่กบตาจนเบลอไปหมดออกโดยไม่รู้ตัว พยายามซ่อนตัวให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ แต่ก็มิอาจหักห้ามเสียงสะอื้นที่กำลังค่อยๆพุ่งทะยานขึ้นมาประจานความอ่อนแอ ผมหันหลังเดินออกไปจากตรงนั้น แต่ช้ากว่ามือแข็งแรงที่โอบรอบเอวผมไว้โดยไม่ทันตั้งตัวจนผมสะดุ้ง ร้องไห้ทำไมนะคี คุณตรี บอกฉันทีสิว่าคีร้องไห้ทำไม เขากระซิบข้างหูจนผมขนลุกเกลียว แต่มันไม่เหมาะสม เพราะยังมีอีกสองคนสำคัญของเขาอยู่ในห้องนั่น ผมเลี่ยงไม่ตอบพยายามเบี่ยงตัวหลบ แต่ดูเหมือนคุณตรีจะไม่ฟังกัน เขายังคงกอดผมไว้ แล้วกักกันตัวผมเข้ากับผนังห้องไม่ปล่อย ปล่อยผมฮะคุณตรี ผมอ้อมแอม พลางสบตา คุณตรีกระตุกยิ้มมุมปากเหมือนเคยยามที่ตัวเองเป็นต่อ ผมรู้นิสัยเขาดี ปล่อยฮะ ไม่ปล่อย คุณตรี ผมอ่อนใจกับความดื้อของเขา แต่คนเราจะเอาแต่ใจโดยไม่มีกาลเทศะก็ไม่ได้ไหม อย่าทำแบบนี้เลยฮะ ทำอะไร ผมจ้องตาเขาครู่หนึ่ง ราวกับไฟฟ้าช็อตใจผมอย่างแรง ผมคิดถึงรอยยิ้มจนตาหยีแบบนี้ของเขา แต่ผมต้องแข็งใจไม่ตอบ ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดอีก คุณเข้าไปหาน้องนาราเถอะฮะ ไม่ไปหรอก อ้าว ฉันจะอยู่กับคี ฉันคิดถึงคีนะ คุณตรี คุณตรีจูบซอกคอของผมไม่พอ ยังกอดรัดผมแน่นกว่าเดิม ผมดิ้นรนแต่เขากลับไม่ยอมปล่อยจนผมอ่อนใจ จะมาคิดถึงกันทำไมปล่อยผมเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ ไม่ปล่อยหรอก ก็บอกแล้วว่าคิดถึงคี คิดถึงใจจะขาดอยู่แล้ว โอ้ยเวอร์ คิดถึงทำไมฮะ คุณออกจะมีสาวสวยมาด้วยทั้งคน ผมน้อยใจไม่รู้ตัวว่าใช้คำพูดตัดพ้อแค่ไหน คุณตรีเหมือนจะรู้จับผมพลิกหันกลับมาเผชิญหน้า แล้วจูบริมฝีปากผมแผ่วเบา ก่อนจะกระซิบข้างหู คีหึงเหรอ ใครหึงคุณกัน ผมรวนกลับ แต่ก็แค่เสียงแข็งใส่ในใจน่ะอ่อนยวบไปถึงไหนตอนไหน ใจผมน่ะเป็นฟองน้ำเหลวเป๋วไปแล้วล่ะ ก็คีไง ผมเปล่าซะหน่อย แต่คีตาบวมเป็นปลาทองเลยนะ ร้องไห้หนักมากเหรอ ใครร้องไห้ฮะ ไม่มี เด็กโกหก เขากระซิบ คุณต่างหากล่ะโกหก ก็ได้ฉันโกหก แต่เรื่องรักคีคือเรื่องจริง โอ้ บ้าบอ ผมหลบตาเขาอีก นั่นยิ่งทำให้คุณตรีหมั่นเคี้ยว เขาบีบปลายจมูกผมเบาๆ แล้วกอดผมอีกครั้ง คราวนี้ผมกลับกอดตอบเขาด้วยความคิดถึงโดยไม่รู้ตัว ผมพยายามหักห้ามใจตัวเองแล้ว แต่มือมันไปไวกว่า ไวจนใจเจ็บ น่าจะจับทำโทษตัวเองซะให้เข็ด ผมพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ปล่อยให้เขากอดพักหนึ่ง จึงขืนตัวออก ทันทีที่เหลือบเห็นพิมมี่อุ้มนาราออกมา คุณตรีปล่อยนะฮะ ฉันยังกอดคีไม่อิ่มเลย เอาไว้ค่อยกอดก็ได้ ผมต่อรอง แต่คุณตรีดื้อ แต่ฉันอยากกอดตอนนี้ แต่คุณพิมมี่กับน้องนาราออกมาแล้วนะฮะ ผมเตือนสติ แต่คุณตรีไม่ยักกระเดือดร้อน กลับโอบไหล่ผมเข้าหา จนหน้าผมแทบจะจมอก ไม่ทันที่จะผลักไส คุณตรีก็หอมแก้มผมโชว์พิมมี่เฉยเลย อุ๊ย love scene พิมมี่อุทาน ยกมือปิดตาเด็กหญิงที่อุ้มกันออกมา แต่นารากับหัวเราะขบขัน ขณะมองหน้าผมที่อยู่ไม่เป็นแล้วตอนนี้ ก็คนมันอายนี่ จริงสิพิมมี่ เมื่อกี้ผมลืมแนะนำคีอย่างเป็นทางการ คุณตรีบอกพิมมี่แล้วชี้ที่ผม นี่คีหรือคีตา ส่วนคีนี่พิมมี่เป็นแม่ของนารา สวัสดีฮะคุณพิมมี่ สวัสดีจ้ะคีดีใจที่ได้เจอว่าที่นักเปียโนระดับโลกนะคะ ไม่ขนาดนั้นหรอกฮะคุณพิมพ์ ผมแบ่งรับแบ่งสู้ ขัดเขินเกินกว่าจะยกหางตัวเอง พิมมี่ยื่นมือมาให้จับ ผมเกรงใจ แต่ก็ค้อมตัวและแตะมือเธอแค่ปลายนิ้วตามมารยาท เธอยิ้มเต็มแก้มมองผม ราวกับสแกนทุกอนูตัวผมออกมาทางสายตา ผมรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนยังไงก็ไม่รู้สิ เธอจะคิดว่าผมเป็นใคร เป็นอะไรกับคุณตรี ผมได้แต่คิดแหละ เพราะแค่จะแนะนำตัวเองผมยังไม่กล้า แต่ดูคำพูดคุณตรีสิ คีของฉันน่ารักใช่ไหมล่ะ แหมของฉันเลยนะตรี พิมมี่หยอก แต่ก็น่ารักจริงแหละไม่อิงนิยายเลย คีน่ารักมากเลยจ้ะ แน่อยู่แล้ว นอกจากคีจะเป็นครูสอนนาราแล้ว ยังเป็นภรรยาของผมด้วยนะ คุณตรีพูดอะไรอย่างนั้นฮะ ก็มันจริง ผมอายแทบจะแทรกแผ่นดินหนี แต่ก็หยิกต้นแขนเขาไปที คุณพิมพ์อย่าไปฟังคนเพ้อเจ้อเลยฮะ ผมแก้เก้อ แต่พิมพ์เห็นด้วย เธอว่าเท่านั้น คุณตรียืดเลย ก็มันจริงนี่ใช่ไหมนารา คุณตรีโยนคำถามไปให้น้องนาราทันที ทำให้ผมถึงกับพูดไม่ออก ลำพังคุณตรีผมย้อนไม่ยั้งแน่ แต่กับน้องนาราที่น่ารัก และผมก็เอ็นดูเธอ คำน้อยก็ไม่อยากให้เธอระคายใจ ไหนจะพิมมี่ที่ไม่สนิทอีก ผมได้แต่อ้ำอึ้ง พิมมี่กับนาราหัวเราะคิกคักให้กัน แล้วเป็นนาราที่พูดเสียงอ่อย เห็นไหมคะคุณแม่ นาราบอกแล้วว่าพี่คีเป็นแฟนคุณพ่อจริงๆ So pretty you very nice พิมมี่ชมไม่หยุด ขอบคุณที่ดูแลลูกสาวให้ฉันนะคะ ลูกสาว น้องนาราน่ะเหรอฮะ ใช่จ้ะ ผมงงไปหมดจนกระทั่งคุณตีเฉลยว่าที่หายไปเพราะต้องจัดการเรื่องพิมมี่ที่จะมารับนาราไปอยู่ด้วยที่ต่างประเทศ ผมจึงถึงบางอ้อ ที่แท้พิมมี่ทำใจได้จากการจากไปของพี่เอกและรู้ตัวแล้วว่าทำผิดกับลูก จึงติดต่อมาทางคุณตรีให้ช่วยประสานนาราให้ผ่านวิดีโอคอลก่อนจะมาถึงวันนี้ที่ได้เจอตัวจริง นาราที่อยากเจอแม่ทุกลมหายใจเข้าออก จึงไม่พยศแต่กลับดีใจด้วยซ้ำที่ได้เจอแม่ที่แท้จริง ผมรู้สึกดีใจไปกับน้องนาราจริงๆ ในที่สุดเธอก็ได้มีแม่สมใจ เราสองคนหมายถึงผมกับคุณตรี ต่างตื่นเต้นกับการพบเจอกันของสองคนแม่ลูกที่เป็นไปได้ด้วยดี และมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นต่อไปในอนาคต